สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับสองน้องแทนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่า
โอ้ตัวน่ะคือนั่งคักใช่วะโอ้ทุกใหญ่นะ
มามากับพ่อน้องแทน
ป่าตั้มแข็งเฮา
สบายดีพี่น้อง
ตาแสงไฟเหลื่อมตา มากับน้องไม้กับเอาไม้กับอันเอาไข่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
นะเฮ้ย
สวัสดีพี่น้องหาเงี้ยเขียดวันนี้ลอกหวย
ครับ ตัวนั้นนั่งคักดีนะ
เอาใส่
อ่าในหักไม้นะ
นี่เขียดตะป่าเต้มันเต็กค่ะ
นี่นี่ โอ้
ยกเอาไหม
เห็นบ่
ฮะ
อืมพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเขียดได้ฮะนั่งคุมกอยู่แต่ว่าเขาเอาบ่ได้ค่าสลามเอาไหมไปไหมเอาไหมบุกไหม
ใช่ใช่ใช่
ฮันเด้นะเด้นะนั่งอยู่นี่
ไป
นี่ นี่
เออเออไปเอง
ไปสิเยียงไพ่ให้นี่
ไปแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง
มันบอกพัก
ให้น้องไม้จัดการโลด โอ้ยนี่
เบิ่งดูมันเขียด
คือสิบ่ส่งดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ส่งได้กิน
เอาสบายดีปะลุงนะไหม
สบายแล้ว
สบายดีตอนใด
อ้าว
คือบ่เห็น เอาไหม
สบายดีป้าลุง
เออดัง
บ่ดังเอาอีกบอก
บ่ดังเอาอีกบ่ซะ
เอาเขียนนี่
พี่น้องเห็นบ่เขียดพี่น้อง มื้อนี้ก็ หาอยู่หากินอีกคือเก่า
เห็นมาไหม ไม่มีไม่ไม่นี่ไม่ไม่มี
อีมีน่ะนะ
เอาไป
เออ เอาเอาไหมมาเอาน้ำพี่นี่ เห็นบอกพี่น้องเขียด
บอกพี่น้องที่ช่วงนี้ช่วงเนื่อง
อืม เอาไหมมาเอานี่นะ มันไปเลยนี่นะเขียดตัวนี้นะ
โอ้สุดท้ายตัวง่ายสุดลงลงที่มัน
เอาเอา
ให้ยืมแน่
ยืมยังเดี๋ยวนี้นะ
นี่ก้อนนะครับพูดครับ
ยืมของ
โอ้ยไปจนได้พี่น้องเอ้ย
มาดูไหมนะเย็นนะ
ไป
มันมาทอน
ฮะ
บอกพี่น้องในที่ช่วงนี้ช่วงเนื่อง
ช่วงนี้ช่วงเยี่ยงพอน้องแทนวะ
ฤดูเนื่อง
ฤดูเยี่ยง
มันเป็นฤดูพุธ
โมเมนฤดูขุดเอา
อุ้ย
ทางนี้พากันเฮ็ดหยังทางนี้นะ
คุณเป็นผู้ชาย
ห่วย
ขุดกระปูคายหยังก็คืนพี่น้องเอ้ย
ไป เก่งเด้อเรา
อืมโตเขียด
คุณจะพูดถึง
พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเขียด อยู่เทิง
ปี๊ดฉันยังแหล่รีบๆลง
ใส่ ไม่ใช่
อืม พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเบิ่งแม่น้องแทนสิบืนขึ้นไปคูบให้พี่น้องเบิ่งแม่นแทน
หน้าเฮานี่
แม่น้องแทนสิเทิงบ่เทิงเสย ทางนี้ขุดกระปูคาย
เฮ้ย สิบอกเฮาก็บอก อุ้ย
ก็
เห็นโตมันเลยซักหลัดเอา
นี่ลงก่อน
ยำ
ไปไหน
ง่ายเฮาตัวนี้เป็นตัวที่ตื่น
นี่กันหูผู้ค่ายน้ำมันนี้
ตัวตัวหนึ่งคือหยาตัวตัว
น้องไม้หาหยัง
ไอ้เงื่อน
มื้อนี้มาสี่ แต่เก้านะมาสามไปแล้วเฮ้ยผู้เขียนเฮ้ย
บางคนก็บ่ได้มา มาสามเนี่ย
อืม เห็นบ่พี่น้องตาเขียด
แล้ว
เมื่อนี้เมื่อนี้แม่น้องแทนบ่ได้ถือของเมื่อคืนเมื่อคืนก่อน คืนแต่ละคืนนะแม่น้องแทนถือของ
มื้อนี้บ่ได้ถือของ
เมื่อนี้บ่ได้บ่ได้ถือของ
ดีเด้อบ่ได้ถือของของ
อืม แม่น้องแทนไหลคุบได้สองตัวพี่น้องเอ้ย ไหลคุบอะโลดเพราะว่ามันบ่มีน้ำถ้ามีน้ำแล้วมันสิลงนองลงอัน น้ำอันนี้มันบ่มีน้ำ มันเป็นพื้น มันบ่มีน้ำ น้องไม้กับคูบเขียด
อู้ คือตัวหน่อยแท้
ตัวน้อยก็เอาเลยนะ เจ้าบ่กินบ่ตัวน้อยนะ
มันมันแท้
เห็นบ่เขียด คูบจึบ เขียดหรือกบเขียด เห็นบ่พี่น้องเขียด
ได้
อีมีมึงนี่เนาะ
โอ้ย เนี่ยถูกๆชิกๆมา
ตัวใหญ่เต๋อพี่น้องเอ้ย เอาเอาไม้มาเอาเขียดไปไว้ไว้
นี่
สองสามโตพูมาเอาเขียดน้ำพี่ก่อน
เออหันแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง เขียด นี่ เขียดหมูใหญ่ พอน้องแทนทิมมาให้ เอาเอาไหม นี่ขอเสียเอาเขียดหมูใหญ่นี่ พี่น้องเห็นบ่เขียดหมูใหญ่โอ้ยไปแล้ว อืม เห็นบ่เขียดหมูใหญ่ อืม ใหญ่เติบ พอน้องแทนนะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสิไปแล้วมันสิไปแล้วมันสิไปแล้ว
อืมอันนั้น
ใช่ อืม เห็นบ่ นี่ เรียบร้อยเจอแม่น้องแทนเห็ดแม่น้องแทนพ่อน้องแทน พ่อน้องแทน ใช่เฮ้ย พ่อน้องแทนขุบหืม หืม
เป็นลุงหนึ่งในซอง
ได้ยินแต่เสียงน้องใหม่ ม่วนบ่เอาไหม ม่วนอยู่
ม่วนครับบ่ได้เขียด
ม่วนหากบ่ได้เขียด เอา เอาน้องแทนเพิ่นว่าน้องไม้นะเพิ่นว่าบ่ม่วนปานใด
หมุนเป็นได้
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่
หมุนเป็นได้มันบ่ได้เขียด
บ่ได้เขียด ของเจ้าไปเยื่องได้ได้บ่ได้เขียดนะ
ไหม
ตัวนี้เนาะ
ไหม
มีแต่ตัวน้อยๆซะ
ผู้ที่ถูกบอกได้แท้
ไหม
เป็นข้างหน้า
ไหมลงนี่ ลงนี่นี่ มือสอง
ได้อยู่เฮ้ย
มือสองดำๆนี่ไง
ป้าซะก่อนกูเสียมนะ
นี่ได้
งาม
เออดูต่อ
งามงาม
เรียบร้อย
งามงาม
ใช่เฮ้ย อืมตัวใหญ่เติบ
งาม ไปบนนะแต่พวก
เห็นว่าเขาเรา
โอ้ยเตะโคบ
กลัว
เห็นบ่ มีมึงน่ะได้อยู่มี
อืม
โอ้ยอีมีนี่เนาะ ลูกเต้าบ่ได้สนใจเด้อเลย
นี่
คู
ไอ้แพท ไอ้แพทกับปูค่ายนี่
ไป
นี่นี่
อ๋อที่นี่โอ้ย
นี่ใหญ่
บ่
เจ็บปวดตัวใหญ่นี่
ต้มใหญ่ไหม มันอยู่ตีตื่นเนี่ยนี่นี่นี่
พากันบืนขึ้นตะพัง บืนไผบืนมัน เพราะว่า
ดูฉัน ดูฉันจับ
บ่อยากลงน้องน้ำนี่คือน้องน้ำน้ำยังลายขึ้นไปเอาไหม
อ้าย น้ำปักเฮา
น้ำปัก
เฮ้ยมันมีน้ำอยู่ว่านี่มันได้ขาดอยู่ดิ
พอน้องแทนอยู่พังนี้ เห็นแต่ไพ่
มันจะฆ่าแล้ว
หาสายเขียดนะ
ไปเลย
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยน้องไม้นะยังบ่ได้เขียดจักโต
โอ้ว้าวเฮาบ่ได้จักตัว ได้อีกสองตัว
โอ้ยได้สองโตหนึ่งกินสองโตเด้อสะ กินบ่สองโตนะ
โอ้ยเจ็บแท้
อืม
ให้น้องไม้กินสองโตได้เขียดสองโต ลงมาจนสิสุดหวยห้องเลย
สามตัว
สามโตใส่สามโตนะได้ได้สามโตนะ
มันหลดของตีนไปซ้ำ
ตัวที่สามตัวที่สามก็บ่ได้ซ้ำ
ใช้ใช้ใช้แล้ว
โอ้ยมันก็ไปด้วยเนาะ
เรื่องนั้นดูบ่
โอ้ย หืม
มันยังที่เก้า
เฮ้ยเจ็บโม่บ่ยังบ่
หืม
บ่เหลือ
เจ้า
เจ็บโม่เจ็บโม่
อืมเอาไหมเอาไหม
ม่วนยังไงง้อง
ยังยัง
พอน้องแทนน้องใหม่
อุ้ยยังหัวเด้
พอน้องแทน <laughs> ถือเสียมพร้อม
เออ อุ้ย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 
วิธีการไล่เขียด
ดีวิธีกันหลายเกียรตินะอุ้ย
ก็เอามาท่านมันมานี่โทษ เอาไหมเอาไหมแม่ฝุ่นนะ
อืมเรียบร้อยเบย ได้เสย
นี่ก็
ใหญ่เติบ
ไป บุ้ย
โอ้ย มามาเดี๋ยวจังหน่อยก็ถือกน้ำถือกอิหยังสะดอก โอ้ย ลงไปอิหยังแถวน้ำนะ เสียมเสียมให้คอยเทื่ออยู่เฮ้ย
เออบ่เลย
พอน้องแทนสิลุยทางน้ำแต่ว่าแม่น้องแทน น้องใหม่อ้าวสิขึ้นตะพังพี่น้องเอ้ย
บ่ยอมลุยแล้ว
บ่ยอมลุยว่าซะแม่น้องแทนก็บ่ยอมลุยคือกัน
เราสิลงไปยามโป่งแล้ว
กะเจ้าก็ไปนะแม่
อืมมันเลิก
มันสิเลิกหาไส
มันเลิก
พากันบืนขึ้นนี่แหละ สิพากันขึ้นนี่แหละ
ตัดได้ไหม
เที่ยงเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย อืมสังเกตว่าน้องแทนเทยลงไปได้ของหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อืม อะไรก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี